สวัสดีครับ พี่แทนเองครับ เป็น Digital Content Creator และ Marketing จาก The Coach Education ครับ สถานการณ์โควิด -19 เนี่ยทำให้มหาวิทยาลัยและการรับเข้าเนี่ยวุ่นวายไปหมดเลยนะครับ มีหลายคณะแล้วที่ได้ทำการสัมภาษณ์น้องๆ ผ่านทางออนไลน์แอปพลิเคชันไม่ว่าจะเป็น Zoom Discord ต่างๆนะครับ หรือแม้แต่บางคณะเนี่ยก็ให้น้องๆ ส่งคลิปเข้ามาออดิชั่นกับทางคณะเป็นคลิปสัมภาษณ์อย่างเช่นเทปเปเป็นต้นครับ ไม่ได้มีแค่เทปเปแน่นอนนะครับที่จะใช้วิธีการนี้ในการสัมภาษณ์น้องๆในอนาคต เพราะฉะนั้นครับทีมงาน The Coach Education ขออนุญาตแชร์เคล็ดลับที่จะทำให้คลิปการแนะนำตัวของน้องๆเนี่ย ดูดีและโดดเด่นกว่าผู้สมัครท่านอื่นๆ และเพิ่มโอกาสที่คณะกรรมการจะพิจารณาคลิปของน้องๆนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ ไปกันเลย อย่างแรกนะครับก็คืออุปกรณ์ใช้เป็นแค่สมาร์ทโฟนนะครับธรรมดาที่น้องๆทุกคนน่าจะมีกันอยู่แล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นกล้อง DSLR หรือกล้อง mirrorless อะไรที่มีราคานะครับ เพราะว่าอย่างนี้น้องๆก็จะง่ายในการอัปโหลดไฟล์ในการตัดต่อด้วย แต่ถ้าสมมุติว่าใครไม่มีสมาร์ทโฟนจริงๆนะครับอาจจะเสียจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่แทนแนะนำเคล็ดลับก็คือเรารวมกลุ่มกับเพื่อนสัก 2-3 คนนะฮะเพื่อนที่โรงเรียนของเรานั่นแหละไปผลัดกันถ่ายนะครับใช้โทรศัพท์เครื่องนี้เครื่องเดียวกันที่ถ่ายให้เพื่อนเพื่อนถ่ายให้เราอย่างนี้ ข้อดีก็คือจะทำให้เราไม่ต้องพะวงกับการถูกถ่ายและก็การถ่ายในเวลาเดียวกันนะครับ ก็อาจจะทำให้น้องๆเนี่ยเขินกล้องน้อยลงไปก็เป็นเรื่องสถานที่ถ่ายทำนะครับ ก็เป็นสถานที่ที่น้องๆเดินทางง่ายแหละเราไม่ต้องจำเป็นต้องไปที่พิเศษอะไรเพื่อถ่ายทำนะครับ เป็นที่ที่เราใช้ชีวิตประจำวัน เป็นโรงเรียนก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าช่วงนี้โรงเรียนปิดแล้วก็เป็นที่บ้านก็ได้นะครับ จัดแค่มุมมุมหนึ่งที่มีแสงอาทิตย์เพียงพอนะครับ เหมือนเดิมอุปกรณ์เราไม่ต้องมันบ้านครับ มือถือเครื่องเดียวไฟเฟยไม่ต้องไปซื้อนะครับ ถ้าใครไม่มี เพราะว่าแสงอาทิตย์ของเราเนี่ยในช่วงเวลาช่วงเช้าตั้งแต่เช้าตรู่ตี 5ถึงก่อนประมาณ8โมงแล้วก็ช่วงเย็นพลบค่ำที่เราเรียก Magic Hour นะครับเป็นช่วงเวลาที่แสงอาทิตย์เนี่ยสวยที่สุดแล้วนะครับ แต่ถ้าไม่ไหวจริงๆ บ้านใครแบบ ช่วงนี้แบบมืดเลยนะฮะแบบแสงอาทิตย์ไม่ส่องเลยแล้วจะต้องส่งคลิปแล้วเนี่ยก็ใช้ไฟบ้านช่วยได้นะครับก็ต้องระวัง flicker free นิดหน่อยเป็นไฟกระพริบแบบนี้มันจะมีในกล้องบางตัวแล้วก็ในไฟบ้านบางที่ที่กำลังไฟไม่พอก็ลองปรับหน้างานดู ส่วนพื้นหลังนะครับที่แนะนำให้ใช้เป็นพื้นหลังที่เอาท่า basic ที่สุดเลยนะก็เป็นพื้นหลัง plain ๆขาวๆธรรมดานะครับหรืออาจจะเป็นหน้าต่างอย่างนี้ก็ได้ที่มีแสงส่องเข้ามา ที่มันไม่รกไม่วุ่นวายเกินไป ก็จะเป็นท่าที่มาตรฐานนะครับแต่ถ้าครีเอทีฟกว่านั้นนะครับน้องอาจจะจัดมุมมุมนึงของบ้านเนี่ยเพื่อให้มันเหมาะกับคณะที่น้องสมัครไปก็ได้นะครับ อย่างเช่น อาจจะถ่ายหน้าตู้โชว์รางวัลนะครับ หรือว่าจะเป็นถ่ายกับคอลเลกชันของสะสม ซึ่งโชว์ passion ของเราที่เกี่ยวกับคณะเนาะหรือถ้าน้องคนไหนสมัครในคณะที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์หรือว่าการผลิตผลงานที่ practical มากๆนะครับ อย่างเช่น คณะจิตรกรรม คณะศิลปกรรม ภาพพิมพ์ สิ่งทอแฟชั่นต่างๆนะครับ การโชว์ผลงานหรือเอาผลงานมาจัดแสดงมาร่วมคลิป หรือว่ามาทำ decoration ในคลิปวิดีโอของเราเนี่ยก็จะเป็นการที่จะทำให้คณะกรรมการเนี่ยได้รู้จักตัวตนของเรามากขึ้นครับ ข้อควรระวังอย่างหนึ่งนะครับสำหรับน้องๆที่ถ่ายในพื้นที่เปิดเนี่ยก็คือเรื่องเสียงรบกวนต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเสียงรถเสียงป้าข้างบ้านคุยกันเสียงหมาเสียงแมวอะไรเงี้ยนะครับเพราะงั้นพี่แนะนำว่าถ้ามีไมค์ใช้ไมค์นะครับเพราะว่ามันจะทำให้คณะกรรมการเนี่ยไม่ปวดหัวกับคลิปวิดีโอของเรามากถ้าไม่มีไมค์ทำยังไงถ้าไม่มีไมค์ก็อย่างที่บอกเราใช้มือถือเนาะใช้หูฟังเราหูฟังสายแบบนี้นะครับมันจะมีไมค์อยู่นะเสียบถ่ายแล้วก็พูดในไมค์เนี่ยจะช่วยได้ดีนะครับผม ส่วนน้องที่อัดในพื้นที่ปิดไม่ว่าจะเป็นในบ้านก็มีข้อระวังนิดหน่อยนะครับก็คือระวังเรื่องของกำแพงและเสียงสะท้อนนะครับทิปง่ายๆก็คือว่าเราอยู่ห่างจากกำแพงสักประมาณ3 ก้าวใหญ่ๆก็อยู่ในห้องที่ไม่โล่งเกินไปก็คือมีเฟอร์นิเจอร์มีอะไรอยู่ห้องปกติของเราเนี่ยครับมันก็จะช่วยลดการสะท้อนของเสียงเราที่ปะทะกับผนังได้ดีกว่านะครับการแต่งกายก็ควรจะแต่งให้เหมาะกับคณะที่น้องสมัครไปเหมือนกันนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าใครไม่รู้จริงๆว่าจะแต่งตัวยังไงจะเหมาะสมนะครับก็แต่งชุดนักเรียนที่มันถูกระเบียบและเรียบร้อยนะครับน้องผู้หญิงก็แต่งหน้าอ่อนๆนะครับน้องผู้ชายก็ grooming ดีๆทำหน้าผมหนวดเนิร์ดอะไรให้ดีนะฮะอย่างนี้ อย่าทำตามนะครับที่ลืมขอโทษครับขอโทษถ้าแต่งตัวเป็นชุดนักเรียนก็จะเป็นค่ากลางที่จะทำให้เราหน้ามองในกล้องนะครับแต่ถ้าคณะไหนเนี่ยที่ให้จัดเต็มได้ก็เอาจัดมาดีเบิ่มเบิ่มครับเข้าสู่ส่วนของเนื้อหาครับผมที่ขออนุญาตอ้างอิงจากประกาศของเทปเป้เลยนะครับเพราะว่าเขาค่อนข้างทำไว้ครอบคลุมเลยอย่างแรกที่มันน่าจะเหมือนกันของทุกคณะก็คือการแนะนำตัวเอาให้ชัดเจนชื่ออายุน้ำหนักส่วนสูงใครไม่สะดวกก็ชื่ออายุนะครับประวัติการศึกษาจบโรงเรียนอะไรมาเกรดเฉลี่ยเป็นยังไงนะครับน้องๆที่อาจจะย้ายโรงเรียนบ่อยนะครับน้องใช้แค่โรงเรียนสุดท้ายโรงเรียนที่จบการศึกษาในแต่ละช่วงนะครับอย่างเช่นม.ปลายม.ต้นนะครับแล้วก็โรงเรียนประถมก็พอเคยมีเกียรติประวัติอะไรมีรางวัลการแข่งขันทางวิชาการหรือว่าทางกีฬาหรือการแข่งขันอะไรที่โดดเด่นนะครับมีประวัติเรื่องของการทำจิตอาสาต่างๆนะครับงานสาธารณะทักษะทางภาษากิจกรรมทางวิชาการสำหรับน้องที่ทำเยอะนะครับเราไม่ต้องพูดหมดเนาะเพราะมันจะยาวมากเอากันๆนะครับสัก 2-3 อย่างนะครับเน้นที่แบบเรารู้สึกว่าใหญ่ๆมากๆอะไรเงี้ยถ้าเคยทำนะครับจะเป็นประโยชน์กับการพิจารณาเข้าคณะของตัวน้องเองนะครับประสบการณ์ต่างประเทศต่างๆก็สำคัญนะครับสำหรับน้องที่ไปแลกเปลี่ยนหรือจริงๆถ้าน้องอาจจะไม่เคยแลกเปลี่ยนก็อาจจะเป็นแค่กิจกรรมของการไปเข้าค่ายหรือไปเข้าคอร์สต่างๆก็เล่าเข้าไปด้วยได้นะฮะ และก็มาถึงจุดที่สำคัญที่สุดในคลิปนะครับไฮไลท์3ข้อเน้นๆที่สำคัญในคลิปแนะนำตัวของเราทุกคนนะครับข้อแรกเลยครับ1นะฮะแรงบันดาลใจในการเลือกคณะน้องตอบได้เต็มที่เลยตามสบายเต็มที่ไม่มีถูกไม่มีผิดเลยนะครับแต่ว่าพี่แทนเนี่ยมีทิป2อย่างที่อยากจะให้น้องๆจำเอาไว้ในการอัดคลิปตรงนี้นะครับก็คือข้อ1ต้องสั้นกระชับและ2ต้องซื่อสัตย์กับตัวเองข้อแรกการสั้นกระชับเนี่ยก็คือถ้าเราเป็นคนพูดไม่เก่งแล้วก็อายกล้องคิดว่าการเขียนสคริปต์ไว้ก่อนมันก็น่าจะดีกว่าเราไป ลืมไปหลงไปเอออ่าหน้ากล้องถูกไหมครับ ให้ผู้สัมภาษณ์นั้นรู้สึกว่าเราเนี่ยมีความมั่นใจ ส่วนอีกข้อหนึ่งเรื่องการซื่อสัตย์กับตัวเองเนี่ยมันก็สำคัญมากนะครับ เพราะว่าต่อให้น้องเนี่ยปั้นแต่งเรื่องราวที่บันดาลใจขนาดไหนเนี่ยมันก็ไม่มีพลังเท่ากับเรื่องจริงที่น้องๆเคยประสบมาและประทับใจ ซึ่งจริงๆ แล้วเรื่องของแรงบันดาลใจมันไม่จำเป็นต้องเรื่องราวที่ใหญ่โต epic แบบโอ้โหแบบ เออนึกออกไหม <laughs> บางทีมันเป็นแค่เรื่องเล็กๆ น้อยๆก็ได้นะครับพี่ขออนุญาตยกตัวอย่างเรื่องของพี่แทนนะครับ ก็พี่จบคณะวารสารศาสตร์นะครับแรงบันดาลใจที่อยากเข้านิเทศวารสารภาคฟิล์มเนี่ยก็คือตอนเด็กๆเนี่ยพี่โตมากับวิดีโอเช่าการ์ตูนของดิสนีย์แล้วก็ Fox นะครับดูจนม้วนมันยืดเลยอ่ะตายถ้าน้องบอกวิดีโอคืออะไรครับพี่ ภาพจำของเราก็คือทุกคนจะมาล้อมวงกินข้าวแล้วดูหนังด้วยกัน เราก็รู้สึกว่าโอ้ถ้าวันหนึ่งทุกคนมาล้อมวงดูหนังที่เป็นของเราอะไรเงี้ย เออ มันจะฟินขนาดไหน นั่นแหละครับ นี่ก็คือตัวอย่างแรงบันดาลใจของพี่แทนนะครับ ข้อถัดมานะครับก็คือสิ่งที่คาดหวังในอนาคตหรือแผนการศึกษาที่หวังไว้นะครับ ก็ง่ายๆ ถ้าข้อแรกน้องผ่านแล้วข้อนี้น้องฉลุยเลย ถ้าเรามี passion ที่อยากจะเข้าคณะมากๆ มันมีแรงบันดาลใจแล้วอะเราก็จะเริ่มหาข้อมูลว่าโอเคคณะนี้เนี่ยมีหลักสูตรยังไง มี connection ยังไง มี joint venture มี collaborate กับมหาลัยต่างชาติอะไรบ้าง มีข้อดีข้อเด่นยังไง มีอาจารย์อะไร ข้อนี้ถ้าเราทำข้อมูลมาดีแล้วก็เล่าไปเต็มที่เลยว่าการเข้าคณะเนี้ยดีของมันนะครับ ก็คือมันจะทำให้ฝันของน้องเป็นจริง หรือต่อยอดเส้นทางความฝันของน้องๆยังไง และข้อสุดท้ายนะครับ สาขาที่น้องต้องการเรียนพร้อมเหตุผลสบายมากถ้าน้องปู2ข้อข้างบนมาเรียบร้อยแล้ว เพราะว่ามันต้องเอาไป support กัน คลิปวิดีโอนะครับควรจะมีความยาวประมาณ 4-5 นาทีนะฮะแล้วก็ตรวจสอบ requirement ของแต่ละคณะด้วยว่าเขาต้องการอะไรนอกเหนือจากที่พี่แทน list มา ต้องการวิดีโอภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษด้วย รู้เคล็ดลับกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวพี่แทนพาไปดูคลิปวิดีโอตัวอย่างที่พี่แทนได้ตั้งใจอัดมากับทีมงาน The Coach กันเลยนะครับ Greetings, all committees of honor. My name is Napon Manachot, but my family and my friends always call me Tan, so you could do that so. I am 18 years old. I was born in Bangkok but grew up in small and lovely city called Roi Et, located in northeast of Thailand. There are four people in my family. This is my dad, my mom, this is my younger sister, and me. My dad is veterinarian and my mother was teacher in kindergarten. I'm graduated from Mahasarakham University Demonstration School. My GPAX is 394, which is includes all four from mathematics, biology, chemistry, physics. The Thai language is my primary language, it's my mother tongue, and English is my secondary. I also speak Italian due to living 11 months in small and cozy town called Brescia, 40 kilometers from Milan as an exchange student.
From 2008 to 2009. During school year, I was a prefect of the school and also the class captain. I also found the school space and science club with my friend, which I also a president of the club. Our most prominent work during years in the club was that we even developed our mobile application called Smart School 4.0, now available on iOS and Google Play. The key feature of the application is designed to avoid all the unnecessary and complicated process happen in school, such as attendance checks, sick leave track reminder, assignment tracking. It had more than 2,000 downloads and is used widely throughout my school. I also had an experience working with steak industry as an intern in the special secret project that we are not allowed to talk about it right now, but we should probably heard about it really soon. I also attached the recommendation letter from Mr. Anthony Steak himself via an email. Since I was a child, my dad also tell me how naughty I am. Like, he tell me how I always break things, they destroy the electronic device just to see how does it work or how does it look inside. And most of the time I cannot assemble it back together. But my dad never scold me. He allowed me to do this thing for fun, just to support my imagination, my career, my dreams. So by the age of 10, I disassemble and then reassemble my first watch. And by the age of 12, I built my own motorcycle from the scratch, and I named it Tiger. This is Tiger. But it is nothing compared to the event that happened in 2007 when Steve Jobs introduced the world to know the first iPhone. And then Apple has completely changed the way of life of all people around the world, which including me. And that is so impressive. Even he passes away for years, his legacy still inspire millions of people, millions of entrepreneurs, or millions of young inventor, and of course, me. That is the reason that why I shoot TEPE program, because I want to become the next greatest inventor and entrepreneur as Steve Jobs. What I expect from TEPE is that with the joint venture along with the leading university in technologies, I hope to meet people who not only talented, but share the same dream, share the same vision with me. The vision that they dream to invent something that can change the way of life.
Of the people and help the millions of people around the world to live better. And TEPE provide that opportunity for me. Mechanical engineering is always my innate interest due to my love for the machine, but I'm open to all possibilities that may come. This has intrigued me to explore the option of pursuing bachelor course in mechanical engineering from your prestigious university, which I believe will not only supplement my knowledge that I have acquired, but also provide me the best possible platform to attainment for my future goal as the next greatest inventor and entrepreneur of all time. Thank you for your kind consideration, and I hope to see you soon on the next round. สวัสดีครับ จะเห็นเลยนะครับว่าการเตรียมเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องยาก แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ โดยเฉพาะการเข้าหลักสูตรอินเตอร์เนี่ยทั้งในและต่างประเทศที่มีความโหดหินพอๆกันเลย เช่นการทำวิดีโอ interview เข้า TEPE อันนี้นะครับที่อีกนิดนึงเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับการทำ SOP ว่า State of Purpose อยู่แล้ว แต่ไม่ต้องห่วงครับ เพราะที่ The Coach Education เรามีเวิร์กช็อปมากมายตลอดทั้งปี ที่จะช่วยเตรียมน้องๆให้เข้ามหาวิทยาลัยในฝันอย่างมั่นใจจับมือนะครับเป็นที่ปรึกษาในทุกขั้นตอนตั้งแต่การเตรียมคะแนนสอบ การยื่นคะแนน การเตรียมพอร์ต การสมัครสอบจนถึงขั้นการส่งคะแนนนะครับ ไม่ว่าน้องๆจะต้องการคะแนนอะไรนะจะ IELTS นะฮะ SAT SAT Subject Test BMAT ACT IELTS IELTS ซ้ำไปแล้ว TOEFL CUAAT และก็ CUATS ก็มีให้ครบเลยนะครับ หรือถ้าใครนะฮะไม่รู้จริงๆว่าอยากเรียนต่ออะไร เราก็มีบริการ Personalized Planning วางแผนและให้คำปรึกษาในการเข้าหลักสูตรอินเตอร์ชั้นนำที่สำคัญคือฟรี คุณฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะฮะ ถ้าใครสนใจนะฮะเข้ามาคุยกันก่อนเลยนะครับ ติดต่อ The Coach Education ทางช่องทางใดทางหนึ่งตรงนี้นะครับ ที่คุณสะดวกนะครับ เข้ามาคุยกันได้นะฮะ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปสาระแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe นะครับ ถ้าดูใน YouTube นะครับ กดกระดิ่ง แล้วก็แท็กเพื่อนนะครับ ให้มาดูกันเยอะๆด้วยนะครับผมล่ำลากันไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปสาระดีๆ เรื่องการเรียนต่อในคลิปหน้ากับ The Coach Education สวัสดีครับ